เอาลูกแค่สุดแค่สุดในอยู่แถวมุนเสียชายอยู่เกม Content Warning อีกครั้งนะครับตอนนี้เราก็จะมาล่าท้าผี ผีสยองสองบรรทัดนะครับผม
ทำอะไรครับเขากำลังจะไปแล้ว
อ้าวเขาไปกันเร็วจัง
เขาไปกันแล้ว
เอ้ยลืมซื้อไฟฉายมาเลยเนี่ยเอาแค่ไอ้นี่มาเนี่ย เอาไม่ใครสนใจด้วย
โอเค เหมือนว่าแถวนี้
เฮ้ยไอ้ไม้เป็นไรวะเนี่ย
จะไม่มีอะไรนะ
เฮ้ยไม่เป็นไร เฮ้ยแปลกๆว่ะแป๊บนึง
ไม่จุ่มพื้น
ดีได้สักที อ๋อครับเดี๋ยวนะครับผมถือไมค์มาแล้วครับผมถือไมค์มาแล้วสวัสดีครับ
วันนี้ภารกิจของเราคือการฟาร์มของครับทุกคน
ครับผม
ผมว่ามันต้องมีของอยู่
อะไรเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ย monster อยู่ไหน
ไหนอะ
เฮ้ยตัวโยนตัวโยนลบ
ตัวอะไร อุ้ยขอสัมภาษณ์หน่อยครับคุณครับคุณครับขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
เฮ้ยมันโยน
เออช่วยด้วย
เอ้ย ผมว่าต้องหนีแล้วผมช็อตมันได้แค่ครั้งเดียวทุกคนไปแล้ว
หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนภารกิจวันนี้ของเราคือการฟาร์มหาของนะครับเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ที่วันที่เท่าไหร่วะ
ไม่รู้
ผู้ติดตาม แสนผมว่ามันต้องมีของให้ฟาร์มแน่นอน ลุกขึ้นมาเพื่อน
เกิดอะไรขึ้นวะ
ลุกขึ้นมา
เกิดอะไรขึ้นวะ
เก็บของด้วยเก็บของด้วยตัวเว้ย
เอ้า กูทดลองไปว่าจะช็อตไอ้ช็อตไฟฟ้าไอ้ตัวเขียว กูแบบอยากช็อตตัวไฟมันช็อตได้เปล่ามันเลยช็อตได้แต่กูตายซะงั้นงงเหมือนกัน ทุกคนอยู่ไหน
มาละ
โอ้โหไม่บูมไม่เกะกะชิบหายเลย
มาละ
โอ้ยชิด โอ้ยชิดทั้งข้างหน้าข้างหลังเลยไอ้ชิดเช่
ไอ้เหี้ยบักลักแม่งตายไอ้สัตว์
เอาไอ้รักตายได้ไงอะ
ลุกขึ้นมา แล้วเก็บกล้อง
ออกซิเจนเรากำลังจะหมด เร็วเข้า
โอเคครับตอนนี้เราเป็น
พิธีกรเร็วเข้า
ทีมงานคุณภาพ
ไม่บูมมันดันศัตรูได้นะแต่มันดันตัวที่
เฮ้ยเฮ้ย
ตัวเท่าคนมัน
killer kit killer kit
เอาคิดเอา คิด
killer kit วิ่ง
วิ่ง วิ่ง
ข้างบนมีอะไรไม่มี
โอ้ยเชี่ยเดสลิงเกอร์ โดนบ่อย
ผมเจอ monster ครับผมขอสัมภาษณ์หน่อยครับคุณคิดยังไงกับเหตุการณ์
เอ้ย
ชิบหายแล้ว
ที่เกิดขึ้น
ทาย
โอ้ชิบหายแล้ว
ครับผมช่วยด้วย
โอ้ไม่นะทุกคนโอ้ไม่ชิบหายแล้ว
หลบก่อน
เดี๋ยวกูติดกับดักมึงเอากล้องไปเอ้าไม่ต้องแล้วน่ะกูรอดมาได้ไงไม่รู้ เอ้าแล้วกล้องไป
มาลักอยู่ไหนอะ
ไอ้แล้วกล้องกิ้ง เอ้า
มาลักอยู่ไหนอะ
สวัสดีครับ
ไอ้ตุด
โอ้โหเดี๋ยวนะไม่มีทุกตัวเลยโอ้โหสามตัว มันมีสามตัวเทื่อนหนีเร็วหนี
เฮ้ยตั้งหลักก่อนทายตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน
ดูนั่นสิครับ นั่นเป็นตัวอะไรที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นตัวอะไรที่น่าเกลียดน่ากลัวซะเหลือเกิน
เฮ้ยทายมาทางนี้มาทางนี้ทายมาทางนี้
ไอ้ลากก็ตายแล้วมันมีตั้งสามตัวหนุ่ม monster
มาทางนี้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 
ระวังจับตัวโยนระวังตัวโยนเฮ้ยต้นไฟต้นไฟเอ้ยลามต้นไฟต้นไฟหลังเราต้นไฟหลังเราโอ้ย
กูเห็นแล้วเลยมาตาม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 มา
stamina กูหมด stamina หมดรอกูกัน stamina กูหมด
กูเจอศพปะลัก ลุกขึ้นมาก่อน
ตามมามันตามมาครับทุกคนมันตามมามันเป็นอะไรที่น่าเกลียดน่ากลัวมากผมไม่เจออะไรเอา
มาแล้ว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  กูเดินไม่ออก
shit
กูเดินไม่ออก
เอา shit เอา shit
บักไฮตายบักไฮตายบัก
มันเหลืออยู่คนเดียวเองอะ
มารักได้ยินปะ
เมื่อกี้มันติดใยอะผมติดใยแล้วก็ติดไฟอะ
บักท่าอยู่ไหนอะ เอ้า
นี่ไงอยู่ตรงนี้ไง
ศพ
ไม่หันซ้ายไปก็เจอนะ
ไม่มีพ่นไฟอยู่ข้างล่างเวน ศพอยู่ข้างล่างจริงปะเนี่ยโอ้ยเหี้ยศพไม่งอยู่ตรงนี้ What
สมมติอยู่ตรงนี้ what
ขอหน่อย
ตอนไหน
ไอ้เหี้ยช็อตไม่โดน คุยเลยเนี่ย
เอ้ยเอา กูฟื้น
ลุกขึ้นมาได้ยัง
กูฟื้นได้ไงวะเนี่ย กูติดใจกูหนีไม่ได้
ไอ้ศพแม่งมาอยู่ตรงนี้
กูติดใยกูหนีไม่ได้เฮียแล้วกูก็โดนเผาตายเลย
ไป ลงไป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  อ๋อ โอเคครับ
เฮ้ยตัวไฟโอ้โหกูโดดลงด้านล่างเลย
เฮ้ยท้ายนะ ลบโดดกูโดดแม่งเลยสัตว์ ค่อยว่ากัน
โดดแม่งเลยขึ้นไม่ได้แล้ว โอ้โห
เดี๋ยว ต้องหาทางขึ้นอื่นท้าย
มันมีแค่ทางขึ้นเดียวอ่ะมันมีเป็นทางเชื่อมระหว่างสองฝั่งอ่ะซ้ายกับขวาโอ้ชิตกูไปละกูไม่อยู่ละไอ้คิวแล้วคิดอยู่ด้านบนคิวแล้วคิดอยู่ด้านบน ค่อยๆเดินค่อยๆมาเดินไป
ไหนอะ
เอาล่ะถ้าเกิดว่าใครได้ยินผมอยู่แล้วก็
แล้วมาเดินไปแล้ว ไอ้ชิ้นนี่ก็
รอรี stamina ก่อน
ตอนนี้ผมหลงทางอยู่นะครับผม
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วโอ้โห
ท้ายอยู่เปล่า
ตายแล้ว
ดูเหมือนว่าผมจะอยู่ในอุโมงค์ใต้ดินสักที่หนึ่ง ผมคิดว่าผมน่าจะกลับไปถึง
ท้าย
ตายแล้ว
ที่นัดหมายเร็วๆนี้
เอาเหี้ยท้ายแม่ง
ไอ้เหี้ยกูยังไม่ตาย
ไอ้สัตว์ ลุกขึ้นมา
ไอ้ killer Kid แม่งโดดใส่กูเลยไอ้ไม่ไง กูสวยเลยโดน killer ขาฆ่าตายตัวละไม่ไหวละกูตายบ่อย
ไปรีบเลยรีบเลยรีบเลย
ไอ้เชี่ยตอนหน้าหมดกูขอเดินแล้วกันเรามาจากทางไหนวะ
หวังว่าเราไม่ได้รออยู่ยานแล้ว
อ้าวกูเจอกระโหลกฟรี
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น ฝั่งนู้นเลยต้องไปอีกฝั่งเลยอ่ะ
เอ้ยเอา ไปด้วยเอาไปด้วย <laughs> ไม่มีอะไรถือในมือ
เฮ้ยตัวพ่นไฟข้างหน้า
เชี่ยแล้วไง เต็มแล้วกูวิ่งเลยล่ะตัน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 
โอเค
อ้าว ไอ้เหี้ยสไม่ได้หมด ขาวิ่งไม่ออก
โอเค
ดูนี่ดิมีของฝากด้วย เอาของฝากมาด้วย
ของฝากอะไรวะ
นี่ไงของฝาก ติดไม้ติดมือมา นี่ลองดู เอาหายของฝากกูหายอะไรวะ โอเค สมมติเรา support แล้วครับ
ของมันทะลุแมปเหรอวะไอ้สัส
สมมติเรา support แล้วครับพวกคุณใช้สูตรเกลือหรือเปล่าครับ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ไม่ครับของผมใช้สูตรเผ็ด
อะไรนะ ตามผมมา
สุดเพชรไง
เฮ้ยสวัสดีครับคุณผมขอสัมภาษณ์นะครับคุณชื่ออะไรนะครับชิบหายแล้วเฮ้ย
โอ้ชิบหายแล้ว
ลบลบลบ
มันไม่ให้สัมภาษณ์ทุกคนไม่สัมภาษณ์
ไม่ตรงนี้ไม่ปลอดภัยไปที่อื่นดีกว่า
ไปที่อื่นไปที่อื่น สัมภาษณ์ไม่ได้
เฮ้ยเนี่ยของ drop ของ drop ฝั่งนู้นไปเก็บก่อน
ไหน
ฝั่งนู้นมีของ drop ตรงไปตรงไปอ่ะตรงไปเลี้ยวขวาบักรักนิ่งๆไว้ เออ
อะไร
นิ่งๆไว้
กับดักเหรอ
กับดัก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 
กับดัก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 
เป็นหนึ่ง
มาลักของอะไรมาลักเก็บอะไรได้
ขอโทษนะครับคุณใช้สูตรเกลือหรือเปล่าครับ
มันไม่มีอะไร มันไม่ได้เป็นหรอกเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะเฮ้ย
ฮะ
หุ่นยนต์มา
โอ้ยเชี่ยหุ่นยนต์อ้ายโดดลงแม่งเลยแซด ไอหุ่นยนต์เวนนั่นมันยิงผมถากๆแล้วผมก็ล่วงมา ขอโทษนะครับคุณ ขอโทษครับผมขอสัมภาษณ์หน่อยครับใช้สูตรเกลือหรือเปล่าครับ คุณได้ใช้สูตรเกลือหรือเปล่าครับคุณยนต์ผมว่าคุณน่าจะใช้สูตรเกลือนะครับผมไปละ
มอนมันสุ่มสปอนหรือเปล่าวะ
ไม่รู้อ่ะแต่เกิดเยอะมากเลยนะรอบนี้ เกิด 3-4 ตัวเลยมั้งไงเจอมาเนี่ยเอ้ยนั่น monster ตัวยนต์ตัวยนต์ตัวยนต์
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยทุกคนดูนั่นสิ
เออ
โอ้ shit
ทุกคนดูนั่นมันกำลังมามันกำลังมาทุกคนใครก็ได้ช่วยผมที
บักรัก
ช่วยกูท
ขอสัมภาษณ์หน่อยครับคุณใช้สูตรเกลือหรือเปล่าเออ
ี
ไม่คุณใช้สูตรเกลือหรือเปล่าผมคุณตอบผมก่อนดิเออ
ยังรอดรอดเฮ้ยเจ้าหมอนั่นตายแล้วแย่แล้วเราต้องออกจากที่นี่ ทุกคนฟังล่าผมต้องไปแล้ว
อะไรวะเนี่ย ฉันจะไม่ให้นายตายเพื่อน ลุกขึ้นมา
มาตามหลังมาหรือเปล่า
มันมา มันกลับมา
ไอชิบหายแล้ว ไม่ล่วงมาด้วย
มาอยู่นี่มาอยู่นี่
เก็บไม่ได้
กูเก็บไม่ได้
เฮ้ยข้างหลังมีตัวมีตัวมีตัว
โอ๊ย ชิบหายแล้วตัวนี้ต้องมองตัวนี้ต้องมองช่วยกันมองช่วยกันมอง
เฮ้ย บักลักบักลัก
มองอยู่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 
กูทิ้งของ กูทิ้งของแล้ว
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
ชิบหายแล้วคุณใช้สูตรเกลือหรือเปล่าครับ
เฮ้ยหุ่นยนต์มาหุ่นยนต์มาหุ่นยนต์มาเดี๋ยวผมเก็บเอ้าชิบหายไม่ทัน
เอาชิบหายแล้ว
ใคร
ชิบหายแล้วตัวชุบ
รอเก็บกล้องรอเก็บกล้องรอเก็บกล้อง
เออ โอเคก็โอเคครับท่านผู้ชมนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสนุกกันไหมเอ่ยถ้าสนุกก็ขอบคุณมากเลยนะครับโอเคเอาไว้เจอกันใหม่เช้า
Hello, it's me. I live across the street. I can't believe we finally get to meet. It's hard for me, I'm just a weirdo kid. But hopefully, you're gonna talk to me. Sitting on the porch, wonder where you are now. Sipping cherry coke, hoping that you'll come around. One more cigarette, dreaming of Hollywood lights. Trying not to fail, but the night just felt so damn right. We were laying on the bedroom floor, young and reckless together once more. Take my hand, we're unstoppable. Follow me, I'll make it better. Promise me we'll last forever.